That ass back like a boom, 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 boom.
รายงานผลฟุตบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ทีเด็ดเซเว่นมัมเท่านั้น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 
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันจันทร์ที่ 30 กันยายน ค.ศ. 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษ พรีเมียร์ ลีก บอร์นมัธ AFC ชนะเซาแธมป์ตัน 3-1 ผลฟุตบอลอิตาลี ซีเรีย อา ปาร์มา คาซิโอ แพ้กายารี 2-3 ผลฟุตบอลสเปน ลาลีกา บียาร์เรอัล ชนะยูดีลาสพาสมัส 3-1 ผลฟุตบอลสเปน ลาลีกา 2 เรอัล ราซิ่งคลับ แพ้ FC กาตาเฮ 1-2 ผลฟุตบอลอิตาลี ซีรี บี FC ซิเชโล แพ้ ปาแลโม 1-3 เบรสชา ชนะ เครโมเนเซ่ 3-2 ผลฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีก เคซีลีสปอร์ แพ้เบซิกตัส 0-3 ผลฟุตบอลฟินแลนด์ไวเคาลีกา อินเตอร์ตูคูชนะลาติ 3-1 ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส AVS เสมอสปอร์ติ้งฟาเรนเซ่ 0-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์ เอสเตอร์ดีวีซี ยอง PSV ไอโฮเฟน แพ้ เฮลมอนด์สปอร์ต 1-3 ยูชนาแจ็ก แพ้ดอร์เดช 0-1 ผลฟุตบอลเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก นอร์ทเยลันชนะบรอนบี้ IF 4-1 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น เชลบอร์น แพ้เซนต์แพทริกแอธเลติก 2-3 ผลฟุตบอลเกาหลีเคลีก 2 ชุนนัมดรากอน ชนะบูชอน FC 1995 ผล 3-1 โซอีแลนด์ FC แพ้กิมโป FC 0-2 ผลฟุตบอลสวีเดน ออลสเวนคาน บอมมาพอชคานา ชนะวาสเตลาส SK 2-1 IFK โกเตบอร์ก ชนะ GAIS โกเตบอร์ก 2-0 ผลฟุตบอลลีกฝรั่งเศส 2 แกงกองชนะกอง 3-1 ผลฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรเทนส์ ออสเตอร์ซุนด์ FK แพ้ IK ออดเดโวด 0-2 ออสเตอร์ชนะอุซิกสเทน BK 5-2 ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส 2 วิเซล่า ชนะซีดีมาฟรา 3-0 ผลฟุตบอลอิสราเอลพรีเมียร์ลีก ฮาโปเอล ฮาเดรา แพ้ FC แอชดอด 0-3 เบนายซัคนิน ชนะมัคคาบี้เนทันยา 1-0 ผลฟุตบอลโปแลนด์ลีกาวัน สตันเลซอร์ชนะ GKS ทีชี 5-1 LKS ลอสแพ้ วิสลาพรอก 0-1 ผลฟุตบอลโปแลนด์เอ็กซ์ตร้าคลาซา คราโคเวียคราคอฟเสมอสตอนเมลิก 1-1 ผลฟุตบอลกรีซซูเปอร์ลีก PAS ลาเมีย 1964 แพ้ พานเซอร์ไลกอส FC 1-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีซี เอแซดปิเซอโน ชนะ ACR เมสซีนา 2-0 ลุกเชเซ่ ลิเบอร์ตัส เสมอ มิลานฟูตูโร 1-1 เบเนเวนโต ชนะยูเวนตุสเน็กเจน 4-1 วิสเปซาโล เสมอเปรูเกีย 0-0 เปอร์โกเลตเตเซ่ ชนะ แคลซิโอ คันไดโลแตเม 3-2 เปสคาราชนะ เอซีคาปิ 2-1 ลูเมซาเน่ ชนะ FC อาซิยาโนวันเชียมโป 1-0 ผลฟุตบอลบัลแกเรียเฟิร์สโปรเฟสชั่นแนลฟุตบอลลีก PFC เซปเทมฟรีโซเฟีย แพ้ สปาร์ตักวาน่า 0-1 ผลฟุตบอลบอสเนียพรีเมียร์ลีก ซิโลกี้บริเจกเสมอ FK ซาราเยโว 3-3 ผลฟุตบอลยูเครนพรีเมียร์ลีก ซอยาลูฮาน ชนะวอลกาโปลตาวา 2-0 ผลฟุตบอลลัตเวียเวอร์ลีกา FS เยลกาวา แพ้ ริกาสฟุตบอลาสโกลา 0-2 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก แซมแมนกาดาเบ้ ชนะไอเออักคาเนส 3-0 ผลฟุตบอลจอร์เจียอีลอฟนูริลีกา FC ซัมกูลาลีคาสเฮลทูโบ แพ้ FC ไอบีเรีย 1999 ผล 3-4 FC เทลาวี แพ้ FC ตอร์ปิโดคูไซซี่ 1-2 ผลฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกา CS ยูนิเวอร์ซิตาเตียไคโอวา ชนะยูนิเลียสโลโบเซีย 3-0 ผลฟุตบอลโครเอเชียซูเปอร์ลีกา HNK โกลิคา ชนะสลาเวนโคพริวนิกา 2-1 ผลฟุตบอลรัสเซียเฟิร์สลีก FC โรเตอร์เสมออัลลาเนีย วลาดีเคฟคาส 0-0 ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิท เปอร์เซโปลิสเตหะราน เสมอ ปักตากอร์ทาชเคนต์ 1-1 อัลซาสโดฮา ชนะ เอสเทคฮาลานเตหะราน 2-0 อัลวาเซิลดูไบ แพ้ อัลอาลีเจดดา 0-2 อัลนัสเซอริยา ชนะ อัลเรยาน 2-1 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อtded7mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ